ลำดับแรกเป็นการแสดงชุดระบำประทีปสุโขทัย ระบำประทีปสุโขทัยเป็นส่วนหนึ่งของการค้นคว้าวิจัยเรื่องระบำประทีปสุโขทัยซึ่งเป็นการแสดงที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ได้จัดทำขึ้นใหม่จากแนวคิดของครูนิตยาจามรมานผู้ทรงคุณวุฒิด้านนาฏศิลป์ไทย ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำครูจำเรียงพุทธประดับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพุทธศักราช 2531 จัดแสดงครั้งแรกในรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาโรงเรียนภาคฤดูร้อนกระทรวงศึกษาธิการ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องอสมท เมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2521 เป็นแนวคิดที่นำหัตถกรรมพื้นบ้านเครื่องปั้นดินเผาคือตะคัน มาดัดแปลงใช้ประกอบการแสดงนาฏศิลป์ในความหมายของการจุดไฟตามประทีปเพื่อบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างฤดูกาลเข้าพรรษา เพลงที่ใช้ประกอบการแสดง นำมาจากเพลงระบำโบราณคดีชุดระบำสุโขทัย ซึ่งครูมนตรีตาโมทประพันธ์ขึ้นโดยขยายทำนองเพลงมาจากเพลงสุโขทัยของเก่า ที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในสมัยสุโขทัย ลักษณะการถือตะคัน วางตะคันไว้กลางฝ่ามือและใช้นิ้วหัวแม่มือในการประคองตะคัน ลักษณะท่ารำใช้โครงสร้างท่ารำตามหลักนาฏศิลป์ไทยที่นำมาจากระบำโบราณคดีชุดระบำสุโขทัยแบ่งออกเป็นสองลักษณะได้แก่ 1. ท่ารำที่มาจากระบำโบราณคดีชุดระบำสุโขทัย ท่าไหว้ ท่ากระต่ายชมจันทร์ 2. ท่ารำที่ดัดแปลงมาจากระบำโบราณคดีชุดระบำสุโขทัย ท่าบัวชูฝักกดเกลียวข้าง ท่าแทงมือ ท่าจ่ายตลาด ผู้ถ่ายทอดท่ารำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพ์ณภัทร ถมังรักษัตริย์ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด ระบำประทีปสุโขทัยได้ณบัดนี้ค่ะ